これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうかどうか。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับการรีวิวนอการ์ดไซส์ใหม่นะครับสำหรับ Clan Dimension Police เนาะ ก็การ์ดที่เรานะครับจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเวฟเวลาสแกนแกนลอบนั่นเองนะครับก็จะเป็นเกรดสามใบใหม่เนาะนะครับประจำสายนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา ride ไปก่อนเลยนะครับผมก็สำหรับเวฟเวลัสเนี่ยถามว่ามีการตัวปรับเปลี่ยน skill บ้างไหม skill ก็มาตามเหมือนของจริงเลยนะครับไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนเลยนะซึ่งการที่เวฟเวลัสมาเนี่ยคือมันทำให้สายแกนล็อบเนี่ยน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับด้วย skill ของมันเนาะ skill ของมันเนี่ยไม่ว่ามันจะอยู่ rear guard หรือว่าเป็น vanguard นะครับ skill ของมันก็ค่อนข้างที่จะน่าใช้งานเลยนะครับผมนะสำหรับเวฟเวลัสนะครับอ่าโอเคอันนี้คือเวฟเวลัสเนาะนะครับอ่าโอเคดูการเล่นของเรากันดีกว่าเนาะก็แทนที่เราเจอนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น Nova Pepper นั่นเองเนาะก็จะเป็นสายอ่าสายอะไรก็ไม่รู้นะครับลืมแล้ว <laughs> นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเอ่อ ride เป็นตัวนี้นะครับ เกรดหนึ่งขึ้นมือดีดีเกรดสองไม่มีเลยนะครับอ่าโอเคก็เบฟเวลัสอยู่บนมือเนาะเอ่อกด battle เลยนะครับ ตีใส่ vanguard ไป อ่าโอเคไม่มี trigger นะครับก็ turn นี้ก็จะตีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เอ่อดูฝั่งตรงข้ามกันดีกว่าเนาะ อ่า ก็ฝั่งตรงข้ามก็ ride เป็นตัวนี้มานะครับ ไม่มีเกรดสองแน่ๆเลยเนี่ยนะครับนะสำหรับฝั่งข้ามเขานะ อ่า draw trigger ครับ เดี๋ยว การ์ดจะเต็มมือแล้วเนี่ย <laughs> second ชิค อ่าไม่มี trigger นะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามเนาะ อ่าโอเค พี จี ไปแล้วนะครับหนึ่งอ่าโอเค ride ไปเลย อ่ะแล้วก็ stride แรกเนี่ยเราจะ stride เป็นตัวนี้นะครับ เพื่อให้ skill ของแกนล็อบเนี่ยนะครับใช้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ อ่า เอาจริงๆอ่ะคือเราสามารถ stride เป็น X Tiger ก็ได้นะท่านผู้ชมครับ แล้วแต่เนาะ อ่าโอเคใช้ skill เลย อ่า อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะ call ตรงนี้ลงไปนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยว เอ่อ โอเค call ตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็ call ตัวนี้ลงมาเนาะอ่าใช้ skill เลยเพิ่มพลังนะ ให้กับ van อ่า โอเค แล้วก็ใช้ skill ของตัวนี้นะครับ เพื่อเพิ่มพลังให้กับ vanguard เนาะอ่าแล้วก็ใช้ skill ของตัวนี้นะครับ เวฟ อ๋อเดี๋ยวเราจะหงายตัวนี้เนาะอ่าแล้วก็เวสตัวนี้นะครับหนึ่งใบเนาะ อ่าแล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวนี้ครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะ call เอ่อตัวนี้นะครับลงมาเนาะ อ่ากด battle เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวหงาย damage zone เนาะซึ่งเรายังจะไม่ใช้นะครับอ่ะ ใส่ vanguard ไปเลย อ่า skill draw card นะครับ second check มี trigger ไหม อ่ามี trigger นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งพลังให้กับตัวนี้เนาะ
ダメージチェック。
อ่าแล้วก็ skill ของตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ draw card แล้วครับ แล้วก็เลือก stand ซึ่งเราจะ stand ตัวนี้นะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ตีไปนะครับ เพื่อเป็นตัวหงาย damage zone นะครับ อ่าแล้วก็ โอเคแล้วก็ vanguard ตีไป อ่า heal trigger นะครับ ส่งพลังให้กับตัวนี้เหมือนเดิมเผื่อได้ stand นะครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อน โอเคนะครับ ไม่มี trigger heal trigger ออกสองใบอ่ะ โคตรแย่เลย <laughs> นะครับนะ อ่าโอเค ดูแป๊บหนึ่งออกสองใบจริงด้วยนะครับผม อ่าโอเค turn นี้ก็ตีประมาณนี้นะครับ เป็นไงโหดจริงนะครับท่านผู้ชม อ่าฝั่งตรงข้ามไม่มี stride จริงด้วยนะครับ
リアガードにアタック。ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
Second check มี trigger ไหมไม่มีนะครับนะสำหรับฝั่งตรงข้ามเขาเนาะ อ่า stand trigger เดี๋ยวก่อน ออกมาตอนโจมตีก็ได้นะ บางทีอะ <laughs> นะครับ อ่ะก็สไตล์ที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราตัดสไตล์เป็น X Gam Lock เลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ อ่า โอเค เออแล้วก็ call แป๊บหนึ่งนะ call ตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ลงมาตรงนี้ อ่ะ rest โอเค แล้วก็ส่งส่งพลังให้กับตัวนี้นะ แล้วก็อ่ะใช้ skill ตัวนี้ต่อนะครับ ส่งพลังให้กับ van แล้วก็เอ่อแป๊บหนึ่งนะยัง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 อ่ะ เอาตัวนี้ลงมานะครับ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่า ใช้ skill ของตัวใน soul ก่อนนะครับ อ่าโอเคโอ้ดูเด้งดิ โคตรชอบเลยเมื่อกี้ <laughs> นะครับ อ่าโอเค แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ๋อแล้วก็ call ตัวนี้เลยนะครับ ลงมาตรงนี้เนาะ อ่า แล้วก็ใช้ skill ของตัวนี้นะครับ ส่งพลังให้กับตัวนี้ อ่า โอเค แล้วก็โอเค เนี่ยท่านผู้ชมผมโคตรชอบเลย <laughs> นะ โอเค กด Battle เลยนะครับ อ่า skill ตัวนี้เนี่ยก็คือจะไม่ใช้นะครับ อ่า โอเค vanguard ตีไป อ่า skill The Hansto หงาย X แกนล็อก อ่า แล้วก็draw การ์ดขึ้นมือ โอเค stand อ่าฮิว <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> ออกอย่างอื่นกันนะ อ่าเดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้โหดูมันออกดิท่านผู้ชม อ่าโอเค มี พี จี ไหมอ่า perfect guard จริงด้วย ไม่น่าพูดเลยเมื่อกี้ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่ไปเดี๋ยวนะ skill ตัวนี้มันไม่ทำงานเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือปกติถ้าเป็น vanguard ตีเนี่ย skill ตัวนี้มันจะทำงานใช่ไหมครับท่านผู้ชมทำไม skill มันไม่ทำงานเหรอ เดี๋ยวนะ bug เหรอ ไม่รู้นี่ อ่าโอเคนะครับ ก็จบเกมเพียงเท่านี้นะครับทำไมคือ skill มันไม่ทำงานวะเดี๋ยวนะ
練習の成果が出たね。
อ่านะครับ อันนี้คือการรีวิวเนาะการ์ดสไตล์ใหม่นะครับสำหรับ clan Dimension Police นะครับ ถามว่าเวฟเวลัสเนี่ยถามว่าเก่งไหมส่วนตัวคิดว่าเก่งนะ เก่งในขั้นระดับกลางๆพอนะครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยคือมันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากเลยนะ ในส่วนของการที่มันเป็นแบบว่าเป็น rear guard เนี่ยมันก็มีประโยชน์นะครับในการตีเป็น vanguard มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ในตรงที่ว่าถ้าสมมติ G unit ที่มีความสามารถ burst ทำการ stride ทับ unit เนี้ยมันก็จะทำให้ G unit ใบนั้นอ่ะผ่านเงื่อนไขในการใช้ skill ไวมากๆ เพราะถ้า G unit ตัวนั้นมีความสามารถ burst มันก็จะได้รับ power เพิ่มขึ้น แปดพัน เลย อันนี้คือสิ่งที่ดีของการ์ดใบนี้นะครับ อันนี้คือการรีวิวเนาะการ์ดสไตล์ใหม่นะครับสำหรับ clan Dimension Police นะครับ ก็ใครที่อยากเล่นสายนี้เนี่ยก็สามารถเอามาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชม ก็ถามว่า list แนะนำมีไหมมีนะครับป่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะป่า let's go